สวัสดีค่ะ นี่คือผักเสี้ยนดองนะคะ ผักดองนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ ผักที่นิยมนะคะนำมาทำผักดองนะคะ ก็จะมีหลายชนิดด้วยกันค่ะ เช่นกะหล่ำปีนะคะ ต้นหอม แตงกวา ผักกาดเขียวปลี ผักเสี้ยนนะคะ แครอทค่ะ ผักดองนะคะมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะ เป็นแบคทีเรียที่มีประโยชน์ค่ะ ช่วยเสริมการทำงานของแบคทีเรียในลำไส้นะคะ ช่วยระบบย่อยอาหารได้ดีขึ้นค่ะ การทานผักดองนะคะ จะช่วยชูรสชาติให้ทานอาหารได้เยอะขึ้นค่ะ นิยมกินกับข้าวต้มนะคะ หรือว่ากินกับเมนูป่นปลา เมนูลาบต่างๆนะคะ เมนูส้มตำนะคะ คนอีสานนะคะจะนิยมรับประทานมากๆค่ะ ผักดองนะคะมีวิตามินนะคะ มีแคลเซียม มีโพแทสเซียมนะคะ มีสารอาหารนะคะ ไม่แตกต่างจากผักสดเลยนะคะ แต่ว่าจะมีโปรตีนและก็มีคุณค่าสารอาหารน้อยกว่าผักสดค่ะ การทำผักดองนะคะ เราก็จะนำผักนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ หั่นเป็นชิ้นขนาดเท่าที่ต้องการนะคะ หมักด้วยเกลือสินเธาว์ค่ะ เกลือสินเธาว์นะคะ จะทำให้การหมักผักดองนะคะ มีรสชาติที่อร่อยที่สุดค่ะ จนผักนิ่มลงนะคะ แล้วนำไปล้างน้ำนะคะ ให้หมดความเค็มนะคะ ล้างน้ำสะอาดประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ ส่วนผสมนะคะที่ทำผักดองนะคะ ก็จะมีเกลือสินเธาว์ค่ะ มีผักนะคะ มีข้าวเหนียวหุงสุกค่ะ หรือว่า ข้าวต้มนะคะ เราจะใช้เฉพาะน้ำค่ะ หลังจากที่เราล้างนะคะ ให้ผักสะอาดนะคะ เราจะนำมาหมักเกลืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะใส่ทีละน้อยนะคะ ค่อยๆชิมนะคะ หลังจากที่รสชาติได้ที่แล้วนะคะ ตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะนำผักนะคะไปใส่ขวดโหลค่ะ ใส่ขวดแก้วนะคะ เทน้ำดองผักนะคะ ให้ท่วมผักค่ะ ดองไว้นะคะ ประมาณ 1-2 วันค่ะ ผักดองนะคะ ก็จะพร้อมรับประทานนะคะ การทำผักดองนะคะ จะเป็นการถนอมอาหารนะคะ ให้สามารถรับประทานได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยนะคะ และมีประโยชน์นะคะ การทานผักดองนะคะ ไม่ควรทานน้ำผักนะคะ เพราะว่าในส่วนที่เป็นน้ำนะคะ จะมีเกลือนะคะ จะทำให้เค็มมากเกินไปค่ะ เราควรทานเฉพาะส่วนที่เป็นผักนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ